เหตุการณ์ผ่านไป ก็หลายปีเจ็บใน ใจนี้ไม่นาย ว่าดูหรือดู เพื่อนกูทำได้ คิดแล้วก็ให้โหยหา นี่ลูกเมียรักจากไปนานแล้วหนอ พระเองเฝ้ารอ เวลา ขอบคุณครับ เหตุการณ์ผ่านไปเกือบ20 ปี
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ข้าพเจ้ายังไม่เชื่อ ว่าขุนอาจกับเบญจมาศ จะกล้าเล่นชู้กันจริงๆ
พระองค์เรื่องมันผ่านไปแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ก็ต้องปล่อยมันไปบ้างนะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
คิดแล้วมันก็น่าเจ็บใจไง ไอ้อาจ สวมเขาให้กับเรา
ฝ่าบาทอย่าไปคิดมากเลยพระเจ้าค่ะ มันอาจจะไม่เป็นเรื่องจริงก็ได้
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ท่านศรีวิชัย
อ้าว ท่านขุนหาร เอ๊มาหาเราทำไมต้องพกมีดพกไม้มาด้วยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเลย
พระองค์พระเจ้าค่ะ ที่ก้าวหม่อมฉันมาวันนี้ ไม่ได้มาเพื่อจะมาหมอบกราบพระองค์ แต่อยากจะมาบอกความจริง เรื่องเมื่อ10 กว่าปีก่อน ก้าวหม่อมฉันนี่แหละ ที่เป็นคนยุพระองค์ไกคุณอาจให้แตกคอกันเองเลยพระเจ้าค่ะ
ไอ้หาน
ความจริงแล้วไอ้อาจ ไม่ได้เป็นชู้กับองค์หญิงเบญจมาศหรอกมันเป็นแผนการของก้าวหม่อมฉันเองและที่มาวันนี้ เพื่อจะมาก่อการปฏิวัติจากพระองค์
ไอ้หาน
เฮ้ยขอก่อการปฏิวัติเว้ย
พอไอ้หานกูเพิ่งเห็นว่ามึงเป็นเช่นชายชั่ว
แมวเศร้าระวังตัว
ไอ้เรื่องบาปกรรมมึงนี้ไม่กลัวพวกมึงนี่มันชั่วต่ำช้า กูมาหลงกลไอ้คนคดตัวกูจึงได้หมดราคา
วันนี้มึงตายแน่ ฝ่าบาทระวังตัวด้วย
ก็เพราะว่าท่านหูเบา
ไอ้หาน
ท่านโง่เขลา เกินคน
ตกใจมาก
บ้านเมืองนี้ จึงปีปนเพราะมาเชื่อคนอย่างข้า
บอกองค์ทรงชัยฟังให้ชัดๆขอ ปฏิวัติชิงวัง
บังอาจ
เบื่ออยู่ว่างๆอยากสร้างความหวังอยากของเวียงวังดังว่า วันนี้มาถึงคราวตายแล้วศรีวิชัยราชา
เราเอง ฆ่ามัน ไปละ
อ้าวไม่ได้ คิดจะทำไมนะ
ไอ้หาน เข้ามา
รู้ความจริงจะสายไปหรือไม่ครับสำหรับ กษัตริย์นามว่า ศรีวิชัยนะครับ อีกด้านหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เขาไปไหนของเขาเนี่ย
ไอ้หม้อ หลังจากหลงทางกับลุงอาจก็ยังไม่เจอกันเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้โม่
อ้าวเว้ย
ไอ้โม่เว้ย โอ้ย
ชมการแสดงกันไปเลยครับพี่น้อง
เอ้า
แกนี่ไม่น่าคบเลยลุงอ่ะ
มึงนี่เป็นหลานที่ชั่วมาก
ใครหลานแก
มึงทิ้งคนแก่ได้ยังไง
ใครทิ้ง
ก็มึงเดินไปไหนมา รู้ไหม
แกทิ้งข้า
นี่กูเดินไปเจอใครกูไปเจอลูกศัตรูลูกไอ้หามันจะฆ่า
ใคร
ใครก็ได้ช่วยที
โอ้ย วะ
เฮ้ย อ่ะ
เฮ้ย อ้าว
อ้าว ไอ้อาร์ต
ว่าไงล่ะ
นี่มึงเองเหรอเนี่ยนี่มึงยังไม่แก่ตายอีกเหรอวะฮะ
กูยังตายไม่ได้เพราะกูต้องฟังมึงร้องโหยหวนก่อน
มันดึกจัดเว้ย
ยิ่งดึกยิ่งเล่นเสียงนะมึงเนี่ยเสียงดีเหลือเกิน เฮ้ยมึงจัดการมันดิ
ได้ มึงไม่เข็ดใช่ไหมไอ้ที่แล้วที่โดนเนี่ย
คู่แค้นกูนี่เองวันนี้กูไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วแน่
ถ้ามึงเก่งจริงก็เข้ามาดิวะ
เจ็บตัวเจ็บตัว
ไอ้โม่ระวังตัวลูก
ด้วยเดี๋ยวด้วย
จัดการมัน มึงเจอหลานกูแน่ไอ้หาน
เอาแล้วครับ เอ้ย ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
เอาอีกแล้วมึงท่องอีกแล้ว
จะเข็ดหรือไม่ครับโอ
ไอ้หนูหลบไอ้หนูหลบ
้
นี่แหละขุนแผนเมืองสุพรรณละ เฮ้ย
เข็ด
ไอ้นี่ลิเกรู้มาก
โอ้ย
ตั้งแต่มันยังเข็ดอยู่อ๋อเออ
มันเขต มึงก็ไม่ทันมันเฮ้ยไอ้โม่ เอาแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยป้าเตะ เฮ้ยชั่ว นั่นโดนซะแล้ว
บัลลังก์แห่งนี้ ถ้ากูไม่อนุญาต ใครก็นั่งไม่ได้ ไอ้ทรราช
โอ้ยควาย
คนไหนเจ้าเนี่ย
สีส้ม
ไอ้นุกก็ไม่ใช่เจ้าไง
ไอ้นั่นรองเท้าเจ้า รอแป๊บนึงนะ นี่ กูทำอะไรมึงทำตาม
อ่า
คอยดู
ได้เลย
ว่ายังไงล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย ไป
ฮะ
ค้อนเขาเนี่ย
เอาขอเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ กูให้มึงทำตามกูไงมึงเรื่องอะไรไม่ต้อง
ก็แกเคืองเขาแกเขาไปคอน
มึงมากับกูต้องเคืองด้วย
เขาเคืองด้วย
เออไป
เจ้า ขอโทษนะจ๊ะ
โอ้ยมึ
ผมไม่ไหวแล้วคอไม่ดี
งค้อนเกินไปเฮ้ย
เอาไง
ไอ้หมอ
อะไรอ่ะ
เราไม่ผิดใช่ไหมเรามาช่วยเขาไว้เนี่ยเรามีคุยกับเขาแล้วไอ้ครั้นจะไปคุยก่อนที่จะเสียฟอร์ม
ทำไม
ไม่ได้กูไม่คุยแน่กูต้องหลีกเลี่ยงก่อนแต่ให้รู้ตัว เราคุยกับเขา ว่ายังไงล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยพ่อหลอดไฟ เดี๋ยวนี้เป็นไง รู้ความจริงแล้วนี่หูตาสว่างแล้วใช่ไหมรู้ว่าใครผิดใครถูกแล้วก็สำนึกผิดซะฮะเข้าใจไหมพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยพ่อหลอดไฟ
จ้าพ่อดอกลำโพง ไอตอนแรกอะฉันน่ะไม่ค่อยได้ยินอะไรก็ได้ยินไม่ค่อยชัดด้วยแต่ว่าตอนนี้น่ะชัดแล้วจ้าพ่อดอกลำโพง
คนไทยสมัยนี้แปลกเว้ย จะคืนดีกันก็ไม่คุยกันตรงๆคนหนึ่งอ้างดอกลำโพงอีกคนหนึ่งอ้างหลอดไฟ เป็นอะไรไปล่ะพวกเครื่องขยายเสียง จะคืนดีคืนดีกันซะ
อ้าว ว่ายังไงล่ะพ่อผู้จัดการ
เอ้าทำไมอ่ะ
รับงานยังไงให้เขาคืนฮะ
โอ้โหเป็นไงปิดปากด้วย
ขอผัดหนูเจ้าภาพซะก็คืนมาแล้ว
จริงๆเลยมันคบไม่ได้
นะ ไปขอพัดดูที่ไหนเข้ามาอีก
ไปกัน
นี่
มาแกไม่เคยไปคุยเขาจริงๆเขาเป็นเจ้านะ
เฮ้ยกูบอกกูไม่คุยไงโมงกลับบ้านเลยไป
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ปล่อยเขาเลย
เขาเป็นเจ้าแกต้องง้อเจ้านะ
ช่วยแล้วไม่ต้องง้อไม่ต้องง้อ
คือว่าง่ายๆแกจะไม่ง้อเจ้า
ไม่
ก็จริงอย่างแกว่านะเราไม่จำเป็นต้องง้อเจ้าแต่เจ้าต้องง้อขาไม่งั้นตั้งวงไม่ได้
ช็อตเลยช็อตเลย
ตกใจอะไรขนาดนั้นไอ้มึงยื้อเจ๊มึงอะ
ถวายบังคมพระยาพงษ์ท่าน
เออ
คืออันนี้เจ้าใช่ไหม
ใช่
ที่เมียมีชู้อะไรนะใช่ไหม
ถูกต้องเลย
ขอเดชะบัดนี้ฉาบร่วงแล้ว
โอ้โหเอ้ย ไม่ตีแล้วยังทำลวกอีก
ไอ้บิ๊กซีบิ๊กซี
โอ้ย
จริงๆแล้ว พ่อหนุ่มช่วยเราหน่อยเถอะเราอยากคุยคุณอาจความจริงเรารู้หมดแล้ว
ไอ้ฉาบยังลวก
และตอนนี้รู้ความจริงยังว่าใครผิดใครถูก
รู้หมดแล้ว
รู้แล้วนะไม่เคืองใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าไปรอข้างในนะ ไม่เคืองไม่เคือง
ไปกลับบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวพี่
อะไรอ่ะ
แกจะรีบกลับไปไหนแล้วตอนนี้เจ้าก็รู้ความจริงแล้วขออยากคุยกับแก
แน่ใจ
เข้าไปรอข้างในแล้ว
เอองั้นก็คุยได้โธ่
อยากคุยมาตั้งนานแล้ว
ขอเดชะฝ่าบาท
ไอ้อาจคิดถึงว่าเพื่อน
คือ
แกก็อย่าขี้น้อยใจเกินไปหรือเปล่า อะไรเราแล้วแกก็อย่าหูเบาหรือเปล่าควรฟังหูไว้หู
ไอ้หม้อ พวกอยากจะคุยกันมานั่งแท้ทำไมมารยาทไม่มีเลย
เออ
ไป
ลงไปข้างล่างนู่นไป เขาคุยไม่ไปแล้ว
เขาไล่แล้วก็ไปสินั่งทำไม นี่มึงตีอย่างนี้
ไป
ไปดิ
ไป
ขอเดชะฝ่าบาทก็หม่อมฉันต้องขอประทานอภัยด้วยคนเราก็ต้องมีโกรธมีเคืองกันบ้างพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเราคุณอาจเราเข้าใจแต่ว่า ผิดที่เราเองนั่นแหละที่หลงเชื่อไอ้หานมัน
พระองค์รู้แล้วว่าใครผิดใครถูกก็ดีแล้ว
เดี๋ยว มึงเอาถ่านอะไรมาตีหัวกูเนี่ยน้ำมันเหม็น
เขาว่าเขาใส่ปลามานะ
สะอาด ก็ขอเดชะ กระหม่อมฉันต้องขออภัยจริงๆนะพระเจ้าค่ะพระองค์ปลอดภัยก็ดีแล้ว
เอาละ คุณอาจ จริงๆแล้วท่านเป็นคนดีเรานะผิดต่อท่านแล้วก็ผิดต่อเบญจมาศด้วยแล้วก็ลัทธิดาน้อยไม่รู้ว่าป่านชนี้ลัทธิดาน้อยกับเบญจมาศจะเป็นตายได้ยังไง
ขอเดชะ ถ้าเป็นเรื่องราชธิดาน้อยยังมีชีวิตอยู่แล้วอยู่กับกระหม่อมฉันขุนอาจเองพระเจ้าค่ะ
เอ้าแล้วอยู่ที่ไหนล่ะ
นำมาเลี้ยงไว้ตอนนี้อายุ17-18เป็นสาวแล้ว อยู่บ้านไอ้โม่พระเจ้าค่ะ
เอ้า เบญจมาศอยู่บ้านหม้อ
ไม่ใช่เป็นเจ้าบ้านเป็นลูกกระหม่อมฉัน
อ๋อเบญจวรรณเหรอ
เบญจวรรณอยู่บ้านหม้อ
รู้ได้ไงที่เบญจวรรณ
ก็ไม่รู้ก็ไอ้หม้อมันพูดอยู่
ตีไหนมาเนี่ยพระองค์เก่งจริงๆเลย
ไปเรียกไอ้หม้อมาคุยได้ไหม
ไอ้หม้อ
ไอ้โม่
ไอ้หม้อพาไปหาเบญจวรรณหน่อย
เฮ้ยไปไหนวะ
แม่
ไอ้หม้อ
ข้าวโพดใครขอถุงได้ไหม
เฮ้ยไปยุ่งกับเขาทำไมขึ้นมาเล่นลิเก
อะไร
เจ้าเรียก
เจ้าเรียกมึงก็ทิ้งไพ่ดิ
ช็อตอีกแล้ว
พนันอีกแล้ว เขาจะไป
มานี่ก่อน
อะไร
จะให้พาไปหาเบญจวรรณ
ที่ไหน
ที่บ้านมึงอะ
ใคร ก็เป็นจังหวัดลูกลุงอ่านไง
หาเบญจวรรณ
เฮ้ยเขาเป็นลูกเจ้า
ใครลูกเจ้า
เขาจะหา
มึงขึ้นมาก่อน
ทำไมอ่ะ
ไปยุ่งกับเขาทำไมเขาดูลิเก
ถามเฉยๆ
ไอ้บ้านเร็วๆเฮ้ย
เฮ้ย เอา
เป๋มึงนี่
โอ้โจรกระจอก ขโมยป๊อปคอร์น
ไอ้บ้านขึ้นมาเร็วๆเร็วๆขึ้นมาบนรักโทร3
เรียกสลูเลย
รอบแล้ว
อะไรอ่ะ
เร็วๆมามาเถอะมา
เร็วๆ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรื่อง
มึงไม่ต้องหาใครหรอกไม่มีคืนนี้
เบญจวรรณ กับเบญจมาศเดี๋ยวให้มหาดเล็กเราไป
เดี๋ยวไปกระหม่อมฉันจะพาเบญจวรรณเข้าไปที่เมืองหลวงไปรอในเมืองหลวงเลยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะแล้วเจอกัน
เจอเสด็จพระเจ้าค่ะ
ข้าไปก่อนฝากด้วย
ไอ้หม้อกลับบ้านไปรับเบญจวรรณ
เจออะไร อยู่แล้วแล้วจะขึ้นทางไหนอ่ะ
มึงวางถาดทำไมอ่ะ ไปกลับบ้าน
ไป
ไอ้หม้อขึ้นมา